สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว มีฟ้านะครับ มีฟ้า มีฟ้า มีฝา อะไรไม่รู้ มีฝา เอาเป็นว่ามีฟาแล้วกันนะครับ ไมฟาโอ้มีประมาณ10ชื่อได้นะครับ มีฟ้า A8 นะครับ ตัวนี้เป็นทรงกระบอกนะครับ เป็นทรงกระบอกคล้ายๆ JBL Flip Flip 3 Flip 4 Flip 5 อะไรก็แล้วแต่นะครับ Just enjoy นี่นะครับ ก็ข้างในไม่มีอะไรมากหรอกครับ มีแต่ คู่มือ แล้วก็ สาย AUX 3.5 แล้วก็สาย USB ไมโครนะครับ น่าจะเป็นไมโครอยู่นะ ตัวนี้ไมโครอยู่นะครับ แล้วก็สายคล้องนะครับ สายคล้องข้อมือ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ส่วนตัวลำโพงตัวนี้นะครับ เป็นลำโพง ไซส์ขนาดกลางนะครับ ขนาดกลาง ราคาประมาณพันต้นๆนะครับ แต่เสียงดีมากเลยนะครับ เสียงค่อนข้างใส เคลียร์ แล้วก็เสียงเบสลูกปานกลางนะครับ เป็นเบสที่มีความกระชับกระเฉงนะครับ ไม่ได้แบบ เบสนุ่มลึกอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ฟังได้สบายๆนะครับ ตัวนี้กันน้ำ IPX7 ด้วยนะครับ แล้วก็ เป็นลำโพงขนาด 30 วัตต์ แต่ไม่แน่ใจว่ามันต่อ True Wireless หรือว่าต่อลำโพงอันนี้2ตัวได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ มันจะมี passive อยู่ 2 ตัว แล้วก็ลำโพง Full Range ขนาด 15 วัตต์อยู่ 2 ตัวนะครับ ซ้ายขวา นี่ passive 2 ด้านนะครับ เขียนว่ามีฟา ลองเปิดดูนะครับ ก็สเปคก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ ก็มีประมาณนี้อ๋อแล้วก็ สามารถเสียบ ไอพอร์ตนี้แน่นชิบหายเลย สามารถเสียบ micro SD card ได้นะครับ แล้วก็ชาร์จเป็น micro USB เสียบแจ็ค 3.5 ได้นะครับ ต่อจากโทรศัพท์เข้าลำโพงนะครับ ก็กันน้ำได้ มันก็เลยทำ ฝาปิดมาแน่นหน่อย ก็เอาไปโยนลงน้ำได้ครับ จุ่มน้ำได้ นี่เสียงเปิดค่อนข้างไพเราะเพราะพริ้งทีเดียวครับ เราจะมาลองเสียงกันเลยนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ตัวนี้มัน ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เชื่อมต่อก่อน
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied.
ตัวนี้เสียงก็จะออกเป็นสเตอริโอนะครับ นี่มีทุกแนวเพลงนะครับ ทุกแนวเพลง
บ้านเฮานั้นมีผู้เฒ่าผู้แก่ เอาแม่บ้องประโอนเด้อ คืนและวันของชาวบ้านเราไม่เปล่าได้ ทอผ้าไหมคิดลายสบายให้ทวนที เฝ้าแต่รอรักคนที่เขาไม่รัก
สำหรับแนวเสียงของเจ้ารุ่น
ซึ่งป่วยในใจ โลกนี้ ลมหายใจที่อยู่ยาวไกลจน
ขอจามเล็กน้อยถึงปานกลาง สำหรับ แนวเสียงของไอ้เจ้ารุ่น MIFA นะครับ A8 นะครับ เสียงจะค่อนข้างโปร่งโล่งนะครับ เสียงกังวานนะครับ แล้วก็ เสียงเบส เป็นลูกปานกลางนะครับ เก็บตัวได้ไวนะครับ ไม่ใช่เบสที่ อะไรละหางยาว รีวิวอยู่ลูก ไม่ใช่เบสที่อันนี้มากมายนะครับโอ้ไม่รู้จะพูดยังไงเลยกูแมวมานะครับ ไม่ใช่เบสลูกใหญ่มากมาย แต่ก็ ค่อนข้างที่ฟังตูมตามได้ดีทีเดียวนะครับ ส่วนเสียงแหลมค่อนข้างแหลมใสเลยนะครับเสียงเคลียร์มาก ตอนนี้ภูมิแพ้เข้าสิงแล้วครับ ก็ต้องจบเท่านี้ก่อน เล่นกับแมวว่าก เอาเป็นว่าเท่านี้ก่อนละกันครับลองไปหาซื้อกันได้นะครับ MIFA A8 MIFA A8 หรือว่า MIFA A8 นะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ